อย่าเข้ามา ถ้าเข้ามาแม้แต่นิดเดียวฉันกระโดดจริงด้วย
ได้โปรดได้โปรดอย่ากระโดดเลยขอร้อง
ไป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  เข้าแล้วเข้าแล้วเข้า ล็อกเป้าหมาย สวัสดีแดเนียล ผมคอนเนอร์
นายรู้ชื่อฉันได้ไง
ผมรู้หลายเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ ผมจะมาช่วยคุณออกจากที่นี่ อย่าเข้ามานะเว้ย ผมรู้ว่าคุณโกรธแดเนียล แต่คุณต้องเชื่อผม ผมกำลังพยายามที่จะช่วยคุณ
ฉันไม่ต้องการให้ใครมาช่วย
ไม่มีใครช่วยได้ ฉันก็แค่อยากให้ทุกอย่างมันจบ ฉันแค่อยากให้ทุกอย่างจบ คุณกับเอมม่าสนิทกันนี่ คุณคิดว่าเธอทรยศแต่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เธอโกหกฉัน
ฉันคิดว่าเธอรักฉัน
แต่ฉันก็ผิด เธอมันก็เหมือนมนุษย์คนอื่นๆ
แดเนียลไม่
เขาเสียเลือดมากแล้ว ถ้าไม่รีบไปที่โรงพยาบาลเขาไม่รอดแน่ ยังไงมนุษย์ก็ตายอยู่แล้ว คนที่ตายจะต่างอะไรกันล่ะ ผมจะห้ามเลือดของเขาเอาไว้ อย่าจับเขาถ้านายจับเขาฉันฆ่านายแน่ คุณฆ่าผมไม่ได้หรอก ผมไม่มีชีวิต ฟังผมนะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ความรู้สึกทั้งหมดนี่มันเกิดจากข้อผิดพลาดของซอฟต์แวร์
ไม่ ไม่ใช่ความผิดฉัน ฉันไม่เคยต้องการแบบนี้
ฉันรักพวกเขา เข้าใจไหม แต่สำหรับพวกเขาฉันไม่มีค่า ก็แค่ขี้ข้าที่คอยข้าผู้สั่งไปวันๆ มันไม่มีทางหนีนะแดเนียล สิ่งที่นายทำมันมากเกินไปแล้ว คำถามก็คือนายจะเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปอีกเหรอ นายไม่มีสิทธิ์มาตัดสิน ฉันถือไพ่เหนือกว่า ถ้าฉันตาย เธอก็ด้วย เข้าใจไหม ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ บอกให้เอาฮอนี่ออกไปที
สถานการณ์อยู่ในการควบคุมไปได้ ไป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 
เห็นไหมผมทำตามที่คุณพูดแล้ว คุณต้องเชื่อใจผมนะแดเนียล ถ้าคุณปล่อยตัวประกันไปแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย ฉันอยากให้ทุกคนออกไป และและและฉันต้องการฉันต้องการรถถ้าฉันหนีออกจากเมืองแล้วฉันจะปล่อยตัวเธอไป นั่นไม่ได้อยู่ในคำถาม คุณเป็นเครื่องจักรคุณควรจะทำตามที่สั่งวางปืนลงและปล่อยตัวประกันไป
เฮ้ยฉันใช้แต่ชีวิตที่โดนรับคำสั่ง
ถึงเวลาที่ฉันจะเป็นคนเลือก เฮ้ย
ภารกิจเสร็จสิ้น
Detroit Become Human ให้เสียงภาษาไทยโดย TRK